โอเค ข้อนี้ก็เป็น ข้อแรกนะ ข้อ 4 ก็มันจะเป็นเรื่องของจำนวนจริง แล้วก็มีเรื่องของฟังก์ชันด้วย โอเคป่ะ มีทั้งเรื่องของจำนวนจริงและเรื่องของฟังก์ชัน ทีนี้คือโจทย์เนี่ยเขาถามเซตข้อใดเนี่ยมันเป็นเซตความสัมพันธ์จากอันเนี้ยฟังก์ชันจาก a sec b เนี่ยไป b คือจะเห็นว่าเขาให้เซต A กับเซต B มา แต่ว่ามันยังไม่ได้มีสมาชิกที่ชัดเจน โอเคป่ะ ดังนั้นเราก็ต้องไปหาสมาชิกที่ชัดเจนของ A กับ B ก่อน แล้วเขาถามฟังก์ชันจาก A intersect B ไป B เราก็ต้องหาก่อนว่า A intersect B เนี่ยคืออะไร โอเคไหม ดังนั้นพี่จะแก้สมการหา A กับหา B ออกมา ทีนี้ไหนลองดูสมการในข้อ A ดิ คุ้นไหมว่ามันคืออะไร ทำไมคุ้นนี่ไปรีบไปดูเลยนะจำนวนจริง อันนี้มันคืออสมการ F โอเคป่ะ แล้วเป็นอสมการ FC โอเคไหม ถ้าเป็นอสมการ FC เนี่ย ให้เราทำยังไงจำได้ไหม ให้ใช้ซ้ายขวาร่วมต่างได้เลยถูกเปล่า งั้นพี่จะใช้ซ้ายขวาร่วมต่าง ร่วมเป็น x กำลัง2บวก6ต่างเป็น x กำลัง2ลบ10โอเคป่ะ แล้วก็น้อยกว่า0ได้ออกมาตัวนี้เป็นตัวยก โอเคไหม เพราะว่า x กำลัง2เนี่ยยังไงก็ออกมาเป็นบวก ไปบวกกับ6ยังไงก็เป็นบวกแน่นอนถูกป่ะ ดังนั้นพี่จะยกตัวนี้ทิ้ง พี่ก็จะได้เขียนเส้นจำนวนออกมาได้เลย โอเคป่ะ ก็เป็น root ลบ root 10กับ root 10น้อยกว่า0คือเอาช่วงตรงกลาง แต่โป่งนะ เพราะไม่มีเท่ากับ ดังนั้นเซต A เนี่ยได้ออกมาแล้ว ถามว่าเซต A นี่ใช่เซตตรงนี้เลยปะไม่ใช่นะ เขาบอกว่าเซต A เนี่ยมีสมาชิกเป็น x ซึ่ง x เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม โอเคปะถ้าเป็นจำนวนเต็มเราก็ใช้ root 10กับลบ root 10ไม่ได้ โอเคไหม ดังนั้นจำนวนเต็มที่อยู่ในช่วงเนี้ยก็จะมีลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2 3โอเคปะเพราะว่า root 10เนี่ยมัน ให้เรานึกถึง ถ้า root 9มันคือ3ถ้า root 10มันก็คือ3หน่อยๆแต่3หน่อยๆมันไม่ใช่จำนวนเต็มโอเคปะดังนั้นจำนวนเต็มที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะมีเท่านี้ ไม่เชื่อก็ลองยกกำลัง2ดูแล้วมันไม่เกิน10โอเคปะก็จะได้พี่จะเขียนไว้ตรงนี้นะว่า เซตของคำตอบของ A เนี่ยมีเท่านี้ มีทั้งหมด7ตัวนะโอเคป่ะจากนั้นลองไปหาของ B บ้างของ B ก็ไม่ได้ยากอะไรโอเคป่ะของ B ก็ไม่ได้ยากอะไร ของ B เนี่ย ก็ พี่จะทำการคูณไขว้ไปเลยนะโอเคป่ะก็ได้เป็น x บวก1ส่วน x มากกว่า0เขียนเส้นจำนวนได้เลยเหมือนกัน ค่าวิกฤตอยู่ที่ลบ1กับ0ออกข้างนะเพราะมากกว่า0โอเคป่ะ นี่อย่างนี้โดยที่ x เนี่ยไม่เท่ากับ0ก็ไม่มี0อยู่แล้วโอเคป่ะถูกต้องอยู่แล้วทีนี้ ก็ต้องเห็นว่าเนี่ย b เนี่ยมีสมาชิกคือ x ซึ่ง x เนี่ยเป็นจำนวนจริง ก็คือใช้ได้หมดเลยช่วงนี้ไป โอเคป่ะ และทีนี้เรามาดูเซตความสัมพันธ์ ฟังก์ชันจาก A intersect B ไป B ลองไปดู choice นี้ว่ามี choice ไหนที่หน้าซ้ำไหม เพราะว่าการที่จะเป็นฟังก์ชันได้เนี่ยหน้าต้องไม่ซ้ำใช่ปะแต่พอเราดู choice แล้วเนี่ยไม่มีข้อไหนที่หน้าซ้ำดังนั้นก็ตัด choice ไม่ได้โอเคปะดังนั้นเราก็คงต้องทำกัน เราก็ต้องมาหาก่อนว่า A intersect B คืออะไร A intersect B คืออะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวนะพี่เขียนอันนี้ก่อน อันนี้มันก็คือตั้งแต่ลบตี้ถึงเปิดลบ1ไป union กับเปิด0ถึงตี้ใช่ไหม ถ้า A sec B เนี่ยแสดงว่ามันก็จะไปซ้ำกันที่ลบ3ลบ2นะ แต่1ลบ1ไม่ซ้ำนะ เพราะมันเปิดลบ1แล้วก็0ก็ไม่ซ้ำนะ ดังนั้นก็จะไปซ้ำที่1 2 3เลย โอเคไหมอันนี้คือ A sec B ทีนี้จะเป็นฟังก์ชันได้เนี่ยหน้าต้องถูกใช้หมด ดังนั้น A sec B หรือว่าเซตตรงเนี้ยต้องถูกใช้ทั้งหมด ลองไปดูใน choice ดิ ลองไปดูใน choice นะ อันนี้ลบ3มีใน A sec B นะลบ3มีลบ2มีลบ1มีปะลบ1ไม่มี อ่ะ ข้อนี้ตัดทิ้ง โอเคไหม เราไปดูข้อนี้บ้างลบ3มีไม่มีลบ2มี1มี2มี3มี อ่ะ โอเค นี่เข้ารอบ แต่เราต้องไปดูตัวหลังด้วยว่าตัวหลังเนี่ยมาจาก B ไหม เพราะเขาบอกว่าให้เราเอา A intersect B แล้วไป B โอเคปะลองไปดูเซตข้างหลัง เซตข้างหลังโผล่0โผล่0ถามว่าใน B มี0ไหมลูก ไม่มีใช่ปะอ่ะงั้นตัดข้อนี้ทิ้งไป โอเค ลองไปดูข้อ3บ้าง ข้อ3ลบ3มี0มีไหมอ้าวไม่มีจบเลย ตอบข้อ4นะ โอเคไหม ซึ่งพอมาดูข้อ4เนี่ยลบ3มีลบ2มี1มี2มี3ก็มี โอเคป่ะ มีครบหมดเลย แต่ทีนี้ลองดู choice ว่าข้างหลังมีมาจาก B หมดเลยไหมมาจาก B หมดเลย เห็นไหม มันถูกไง ดังนั้นก็ถูกต้องแล้ว ตอบข้อ4นะ โอเคไหมจ๊ะ